ประท้วงหลังไฟต์ทีมงานคานิซาเลซไม่พอใจผลตัดสิน ปัญญา ซิวแชมป์ WBC ควันหลงศึกกำปั้นโลกชิงแชมป์สภามวยโลก WBC รุ่นไลท์ฟลายเวทที่ว่างระหว่างคาร์ลอส คานิซาเลซพบกับปัญญา ซี พี เอฟ กำปั้นชาวไทยที่สนามมวยราชดำเนินเมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมาโดยผลการแข่งขันอย่างที่รู้กันไปแล้วว่านักชกชาวไทยเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนไปได้แบบไม่เอกฉันท์ หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หนึ่ง สาม และ หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง หนึ่ง สอง ผงาดคว้าแชมป์สภามวยโลก WBC รุ่นไลท์ฟลายเวทมาครองได้สำเร็จ ซึ่งหลังการประกาศผลคะแนนได้เกิดเรื่องวุ่นวายเล็กน้อยเมื่อทางฝั่งของทีมงานกำปั้นชาวเวเนซุเอลาไม่พอใจคำตัดสินโดยมองว่าผลคะแนนไม่โปร่งใสก่อนแบกคาร์ลอส คานิซาเลสขึ้นบนบ่าและเดินรอบเวทีเพื่อแสดงการประท้วง อย่างไรก็ตามเหตุการณ์ไม่ได้บานปลายแต่อย่างใด ซึ่งก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าทางทีมงานของคาร์ลอส คานิซาเลสกำปั้นรองเบอร์หนึ่งชาวเวเนซุเอลาจะยื่นเรื่องประท้วงไปยังสภามวยโลก WBC หรือไม่ ทั่วโลกรู้แล้ว มวยโกงแห่งปี สื่อดังจวกยับไฟ ปัญญา ดวล คานิซาเลส ที่ไทย เพื่อความโปร่งใส WBC เปิดใบคะแนน ปัญญา ดวลหมัด คานิซาเลส ศึกมวยโลก ชนะไม่เอกฉันท์ ปัญญา ยืนแลกหมัด คานิซาเลส คว้าแชมป์โลก ดับเบิลยู